คุณเคยคิดไหมว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าคุณได้เป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองจริง ๆ คุณเห็นด้วยไหมว่า เมื่อเราหักลบเวลานอน เวลาสื่อสาร เวลาทำงาน และว่าเวลาที่เราทำกิจวัตรประจำวันส่วนตัวของเราไป คนส่วนใหญ่เหลือเวลาไม่ถึง 1-2 ชั่วโมงต่อวัน เพื่อทำในสิ่งที่พวกเขารัก ที่สำคัญถ้าพวกเขาเหล่านั้นไม่มีเงิน เขาจะอดทำในสิ่งที่เขารัก เพราะจะเอาเวลาเหล่านั้นไปเปิ้ลเป็นโอทีเหตุผลที่ครูมิ้นมาถามคำถามนี้ก็เพราะว่าครูมิ้นค้นพบวิธีหนึ่งที่คุณจะสามารถเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองได้จริง ๆ ได้ทำธุรกิจนี้ในบ้านของคุณเอง กุญแจสำคัญ ครูมิ้นมีระบบที่ใช้งานได้ง่าย คนทั่วไปก็สามารถใช้ระบบนี้ทำงานได้ คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง ไม่จำเป็นต้องเป็นนักขาย และมันก็ไม่ได้กินเวลาของคุณมากนัก ถ้าคุณสนใจ ครูมิ้นจะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรก เดี๋ยวนี้เลยก็ได้นะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากรู้เรื่องที่เกี่ยวกับความเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง ก็พิมพ์ว่าสนใจมาได้เลย ก่อนอื่นนะอย่าลืมนะกดติดตามกดหัวใจกดคอมเมนต์กดแชร์ บันทึกคลิปนี้ไว้ดูซ้ำ repost ได้ repost เลยนะคะ คุณมิ้นก็อยากจะถามเพื่อนๆทุกคนนะคะวลีเด็ดเนี้ยเขาเรียกว่าวลีที่ว่า 45 วินาที พลิกชีวิตของคุณ หลายๆ คนน่าจะอยากจะถามนะว่า เอ๊ะ ชีวิตของเรานะเป็นของเราจริงไหม แต่พอมานั่งดูนะโอ้โห หักลบเวลาต่างๆ ตามที่ได้คุยไปตั้งต้นนะไม่ใช่เวลาของเราเลย ถ้าเป็นเวลาของเราจริง เรามีอิสรภาพค่ะ เราไม่ต้องกังวลเรื่องรายจ่าย เราสามารถไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ ไปกินอะไรก็ได้ที่เราและที่สำคัญ เรายังมีรายได้เข้าแบบไม่ขาดสายเลย แต่ถ้ามันมีระบบระบบหนึ่งทำให้เราได้ชีวิตแบบนี้อ่ะมีอิสรภาพทั้งการเงินเวลาและการท่องเที่ยว และที่สำคัญที่นี่ก็ยังมีโอ้โห สิ่งดีๆ มากมายที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของระบบนี้ได้ เหมือนเจ้าสัวต่างๆ ที่เขาเป็นเจ้าของระบบ เขาใช้ชีวิตแบบสบายๆ เขาไปเที่ยวเขาไปกิน เขาสามารถเกษียณตัวเองในวัยที่อายุยัง 30 ต้นๆ ซึ่งเวลาแบบนั้นนะคะเราจะไปเที่ยวที่ไหนก็มีความสุข หลายๆ คนค้นพบว่าเครื่องมือที่ตัวเองใช้ผ่านมาเป็นอายุ 50 แล้วเพิ่งมาเจอว่าโอ้มันไม่ใช่นะ ตลอดชีวิตที่ผ่านมานั่นเป็นแค่เครื่องมือเลี้ยงชีพเท่านั้น มันไม่สามารถทำให้เราเน่ะตอบโจทย์ชีวิตที่เราต้องการได้ ใครที่ยังตามหาชีวิตที่เป็นอิสรภาพในแบบที่คุณต้องการ และคุณอยากได้ระบบดีๆ ที่ครูมิ้นบอกว่าครูมิ้นมีระบบหนึ่งช่วยให้ครูมิ้นน่ะปลดล็อก สิ่งที่ครูมิ้นต้องการครูมิ้นน่ะเป็นหนี้นะคะแล้วก็ทำให้ตัวเองน่ะเครียดมากไม่รู้จะใช้เครื่องมือไหน ในการสร้างรายได้ในช่วงโควิด แต่เชื่อไหมคะว่าเครื่องมือตัวนี้ทำให้ครูมิ้นตอบโจทย์ชีวิตของครูมิ้นไลฟ์สไตล์ของมิ้นกลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งจากเดิมนะคะ โอ้อย่าหาว่าแล้วกินข้าวมื้อหนึ่ง400-500เลยค่ะแค่ขอให้คุณมิ้นน่ะมีเงินติดตัวนะคะ ไม่ถึง500ก็มีนะคะ แต่วันนี้ชีวิตเปลี่ยนไปแล้ว เพราะเครื่องมือตัวนี้ทำให้คุณมิ้นมีชีวิตที่ดีขึ้น แค่เพียงต้องศึกษาและใช้เวลากับมันอะวันละ 2-3 ชั่วโมงต่อวัน ในการเรียนรู้เอาจริงเอาจังกับเครื่องมือตัวนี้ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจอยากเรียนรู้เพิ่มเติม Krumint มีระบบนะคะ มีห้องเรียนรู้สอนแบบจับมือทำให้คุณสามารถเป็นมืออาชีพได้ และสามารถส่งต่อเครื่องมือดีๆ และก็ขยายออกไปสร้างรายได้ ด้วยมือถือเครื่องเดียว สนใจพิมพ์สนใจ และอย่าลืมแชร์คลิปดีๆออกไปให้เพื่อนๆนะคะเดี๋ยวนี้ลา